ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับอ้าว ไมค์อยู่ไหนวะเนี่ยฮัลโหล สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ เดี๋ยวเปิดเสียง ฮัลโหล สวัสดีครับ มีใครผ่านมาทางนี้ได้ยินทักทายกันหน่อยครับ อ้าวได้ยินไหมครับ ได้ยินไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล ได้ยินอ้าวได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ สวัสดีครับคุณ PlayStation Thailand เสียงชัดไหมครับ ถ้าผมถ้าผมไม่เอาไมค์จ่อปากอย่างนี้จะชัดไหมครับ สมมติว่าผม ปล่อยไมค์ห้อยๆแบบนี้ได้ยินเสียงชัดไหมครับ เพราะผมก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีครับทุกท่านนะ ใครผ่านเข้ามาทักทายกันได้นะ วันนี้ขอทดสอบระบบการไลฟ์ในช่วงเช้านะฮะ เดี๋ยวคืนนี้มีแผนว่าจะ ทดลองนะไลฟ์ไลฟ์สดนะฮะ ตอบคำถามทุกเรื่องเกี่ยวกับรถมือสอง ใครมีทุกอ่าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับรถมือสอง ก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์เตรียมมาได้เลยนะฮะ อันไหนถ้าผมตอบได้ก็จะตอบ อันไหนถ้า ตอบไม่ได้ก็จะอ่าพยายามไปหาคำตอบมาให้นะ หรือว่าก็อาจจะบอกว่า อ่าอันไหนได้ตอบได้ก็ตอบ อันไหนตอบไม่ได้ก็อาจจะบอกว่าไม่ทราบจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
เช็คต้นไว้นะ
อะไรนะครับ
เช็คต้นไว้นะ
เช็คต้นแล้วมิวเซเว่น คันไหน
ว่าอันนี้อีสูคันที่จะแลกเพิ่มตังค์เมื่อวาน
อ๋อ ยังไม่ได้เช็ค เดี๋ยวเช็คต้นให้แป๊บหนึ่งนะ อ่าก็พิมพ์พิมพ์กันเข้ามา พอฟังได้พูดดังนิดนึงก็ชัดมากขึ้นครับขอบคุณครับคุณ PlayStation ถ้าผมพูดประมาณนี้เสียงโอเคใช่ไหมครับ เดี๋ยวคืนนี้จะทดลอง LIVE สดนะช่วงสามทุ่มถึงห้าทุ่มนะใครมีคำถามทุกเรื่องเกี่ยวกับรถมือสองนะฮะ ก็พิมพ์กันเข้ามารอได้นะฮะหรือว่าจะไปคอมเมนต์กันช่วงนั้นสดๆก็ได้นะ เรื่องรถมือสองถึงว่าข้อสงสัยว่าการจับไฟแนนซ์ก็ได้นะครับหรือว่า รุ่นรุ่นนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยถ้ารุ่นไหนผมพอได้ผมพอรู้ก็จะตอบให้นะรุ่นไหนถ้าผมพอหาข้อมูลมาให้ก็จะพยายาม หาข้อมูลมาให้นะฮะ แต่ปัญหาคือตอนนี้ผมไม่ได้ยินเสียงตัวเอง <laughs> เลยไม่ทราบว่าปลายทางได้ยินชัดเจนกันหรือเปล่านะครับสวัสดีท่านผู้ชมทั้งแปดท่านนะครับ นะถ้าได้ยินชัดเจนก็ทักทายกันเข้ามาได้นะหรือมีคำถามอะไรพิมพ์เตรียมไว้ก่อนก็ได้ฮะผมจะได้พยายามไปหา ข้อมูลมาให้นะครับเดี๋ยวคุยกันสบายๆวันนี้ทดลองไลฟ์กันแบบดิบๆนะฮะ เราอาจจะใช้เวลาไลฟ์ในช่วงคืนนี้ประมาณสองชั่วโมงไม่เกินนี้นะแล้วแต่ท่านผู้ชมที่ผ่านมาว่า เยอะหรือน้อย <laughs> น้อยก็อาจจะไปเร็วหน่อย นะครับ อ่าเดี๋ยวทดลองกันก่อนนะถ้าทำแล้ว work ก็เดี๋ยวอาจจะเจอกันทุกสัปดาห์นะครับช่วงกลางสัปดาห์ นะครับ ชัดเจนนะครับขอบคุณครับพี่ตุ้ยบางซ่อนสวัสดีครับพี่ณัฐการประสงค์ดีชัดเจนดีนะครับโอ้เยี่ยมเลยนะอ่ะ เดี๋ยวเช็คต้นให้ อ่าอันนี้อะไรวะเนี่ย
ส่งกับที่นี่
อ่าเดี๋ยวเช็คต้นให้นะ
สรุปแล้วคือเท่าไหร่
ก็ยี่สิบเอ่อนั่นตียี่สิบอะไรนั่นก็สองหนึ่งห้า ไม่รวมค่าโอนบอกการไปแล้วเนี่ยเพิ่มหมื่นห้านะเดี๋ยวเช็คต้นให้ นะครับ
ผมคุยกับพี่ผู้หญิงอยู่
ใครอะ
คุยมาแล้ว
ฮะ
กดวิดีโอกับผู้หญิงเจ้าของ
ไม่เป็นไรการคุยไปเลยให้ให้ให้การคุยเลยอ่ะสวัสดีฮะ เดี๋ยววันนี้ช่วงเช้าจะมีติดธุระอะไรเล็กๆน้อยๆนะแต่เมื่อผมจะพูดไปเรื่อยๆแล้วกันถ้าไม่ชัดหรือว่าเสียงติดๆขัดๆอะไรก็รีบบอกจะได้ไปเปลี่ยนไมโครโฟนจะได้ไปเปลี่ยนหูฟังนะ เดี๋ยวคืนนี้ของจริงจะได้ไม่ติดขัดแล้วถ้ามีข้อสงสัยอะไรท่านผู้ชมก็พิมพ์พิมพ์ไว้เลยนะกันลืม นะเดี๋ยววันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะคุยเรื่องอะไรนะ แต่ว่า ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะถ้ามีคำถามอะไรฝากกันเข้ามาได้นะครับ ช่วงนี้ผมก็จะนั่ง ทำงานไปก่อนนะฮะท่านผู้ชมก็ถ้าว่างก็ ตอบกลับมาหน่อยนะครับว่าสัญญาณชัดเจนดีนะสัญญาณภาพกระตุกไหม สัญญาณสัญญาณเสียงขาดขาดหายหายไหมถ้าทุกอย่างโอเคก็จะได้ เอาอุปกรณ์ชุดนี้แหละ นะดำเนินการไลฟ์ไป อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จึดจึดเนี่ยนะฮะเช็คต้นเรียบร้อยนะครับ ขอ เออสวัสดีครับท่านผู้ชมหกท่านเอาห้าท่านนะก็ทำงานกันอยู่ก็ไม่รบกวนนะแต่ว่าแวะมาคอมเมนต์หน่อยว่า ได้ยินเสียงชัดก็โอเคนะฮะ ขอบพระคุณมากครับพี่ตุ้ยบางซ่อนขอบพระคุณครับพี่ณัฐการประสงค์ดีที่ตอบกลับนะครับ นะ เดี๋ยวเอ่อก็แวะเวียนมาผมจะเปิดค้างไว้ละกัน ว่าผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะเราอาจจะใช้เวลาทดสอบอีกสัก ยี่สิบนาทีไม่เกินนี้นะยี่สิบนาทีไม่เกินนี้ นะครับถ้าเสียงชัดเจนดีผมก็จะเอาเซตนี้แหละอุปกรณ์ในวันนี้ไลฟ์กันแบบง่ายๆนะครับอันนี้ไลฟ์ทาง Youtube ก่อน เดี๋ยวถ้า work ก็จะลองไลฟ์ทาง Facebook บ้างนะ ถ้าช่วงนี้เช้าๆคนอาจจะทำงานอาจจะไม่ว่าง <laughs> ถ้าแอบมาดูเดี๋ยวโดนเจ้านายเล่นงาน นะครับ เอ่อดูซิมันจะมีลูกเล่นอะไรให้เราเล่นอีกไหมกับการไลฟ์ Youtube อืม จริงๆผมดูโปรแกรม โอ บี เอส ก็น่าสนใจนะแต่ยังไม่เคยลองอาจจะยากไปนิดหนึ่งวันนี้ลองไลฟ์แบบดิบๆด้วยอุปกรณ์เท่าที่มีก็มี Small Talk กับ เว็บแคมหน้าจอคอมพิวเตอร์นี่แหละถ้าชัดเจนดีก็โอเคเอาตามนี้ เล็กต้นอยู่นะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวมันไปถ่ายเราก่อน
เออเออเออ
เดี๋ยวป้ายเขาเอาเดี๋ยวเอาไปส่งของหมู่บ้านดีเคพร้อมโอนริมโอนเสร็จ หลัง
เออเออเออ สวัสดีครับ
คือตัวพี่ผู้หญิงเขาเซ็น ไม่ได้เซ็นมา
ไม่ได้เซ็นมาแล้วมีบัตรมาป่ะมีบัตรมา เอาไม่เป็นไรให้เขาวิดีโอคอลยืนยันตัวตนก็โอเค อ่ามีท่านไหนผ่านมาอีกใจดีช่วยมาคอมเมนต์ เอ่อเรื่องสัญญาณภาพและเสียงกันหน่อยนะครับ ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ นะฮะ หากมีคำถามเดี๋ยวผมพิมพ์เตรียมมาหากมีคำถาม เกี่ยวกับรถมือสอง อ่าพิมพ์รอไว้ได้เลยครับพิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ ได้เลยนะครับ เดี๋ยว พบกันคืนนี้นะครับ พฤหัสที่ เฮ้ยพฤหัสที่ ยี่สิบแปดมกราคมสองห้าหกสี่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีท่านผู้ชมทั้งแปดท่านนะครับเป็นใครมาจากไหนกันบ้างนะ ก็ ทักทายกันมาได้นะอันนี้ไม่ใช่ของจริงนะอันนี้แค่ทดสอบอุปกรณ์เฉยๆ นะว่าโอเคไหมใช้งานได้ไหม สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งเก้าท่านทั้งสิบเอ็ดท่านนะสวัสดีครับใครฟังแล้วไม่ได้ยินนะพิมพ์มาบอกได้ใครฟังแล้วไม่ชัดเสียงเบาไปเสียงมามีสัญญาณรบกวนกระตุกภาพกระตุกภาพไม่ชัดพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะ จะได้ หาอุปกรณ์ใหม่นะ สวัสดีครับท่านผู้กดไลค์อ่ะมีสายเข้าแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม ฮัลโหล ในไลน์ไม่มีเหรอ อ่าแป๊บหนึ่ง เออเออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวส่งให้ เออ สวัสดี เดี๋ยวผมจะนั่งทำงานไปเรื่อยๆนะระหว่างนี้ก็อาจจะพูดเล็กน้อยเพื่อทดสอบสัญญาณเสียงนะครับ ท่านใดใจดีก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าชัดหรือไม่ชัดนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันคืนนี้นะ ลองสัปดาห์แรกวันนี้วันแรกนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งสิบเอ็ดท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทั้งสิบเอ็ดท่าน สงสัยที่เหลืออาจจะไม่ได้ยินหรือเปล่าไม่ได้ยิน ได้ยินไหมครับชัดเจนไหมครับ ชัดเจนไหมครับพี่ๆ อยากสวัสดีครับพี่ตุ้ยบางซ่อนอยากให้บอกอัตราดอกเบี้ยส่งกี่งวดและงวดละเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวคืนนี้จัดให้เลยนะพี่ตุ้ยนะอยากให้บอกอัตราดอกเบี้ยส่งกี่งวดและงวดละเท่าไหร่โอเคได้เลยครับเรื่องดอกเบี้ยก็สำคัญนะครับ เดี๋ยวคืนนี้อธิบายรวดเดียวเลยนะเดี๋ยวผมจะเตรียมข้อมูลไว้ก่อนละกันนะครับเรื่องดอกเบี้ยเนาะ อือฮึ เรื่องดอกเบี้ยเดี๋ยวเตรียมไว้ก่อนนะแต่ไม่รู้แทรกภาพประกอบได้หรือเปล่าแต่ว่าจะพยายามอธิบายให้เห็นภาพแล้วกัน เรื่องดอกเบี้ยคร่าวๆเนี่ยจะต้องเป็นตารางนะเป็นตาราง อ่าเดี๋ยวคืนนี้ก็ อ่าจัดให้นะพี่ตุ้ยบางซ่อนขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ อ่า พี่ตุ้ยบางซ่อนนี่น่าจะอยู่แถวบางซ่อนนะครับอ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมสิบสี่ท่านนะที่กรุณามาร่วมทดสอบระบบเสียงกับนัดนะ ขอบพระคุณนะครับสวัสดีตอนเช้าครับทุกท่าน สิบเอ็ดโมงสิบนาทีแล้ว นะครับเริ่มหิวกันหรือยังครับพี่น้อง <laughs> อ้าวขอขอคนร่วมทดสอบอีกสักสองสามคนนะถ้าโอเคทุกอย่างไม่มีติดขัดอะไรจะได้ใช้เซตนี้จะไม่รบกวนเวลาทำงานของทุกท่านแล้วนะครับราคาเงินสดถ้ามีแวตอยากให้บอกราคารวมแวตด้วยเช่นกันครับขอบพระคุณครับคุณ PlayStation Thailand ได้เลยครับเดี๋ยวในทุกๆคลิปก็จะพยายามบอกนะคันไหนมีจริงๆผมก็มีบอกอยู่แต่ว่าเดี๋ยวจะย้ำมากขึ้นละกันนะว่าคันไหนมีแวตเดี๋ยวเงินสดเท่าไหร่จัดไฟแนนซ์เท่าไหร่แต่โดยปกติทั่วไปถ้าเป็นรถเงินสดชื่อบริษัทนะฮะถ้าราคาโปรโมชั่นแล้วก็เงินสดก็บวกแวตไปเลยบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาคร่าวๆก่อนนะเอามีอีกสักสองสามท่านไหมครับ นะ สงสัยที่เหลือไม่ได้ยินหรือเปล่าสวัสดีครับท่านผู้ชมสิบหกท่านนะครับ อ่า ได้ยินไหมครับได้ยินช่วยตอบหน่อยนะครับ ตอนนี้มีพี่ ตุ้ยบางซ่อนพี่ณัฐการและคุณ PlayStation Thailand นะบอกชัดเจนดี นะครับ อันที่เหลือเป็นยังไงบ้างครับตอบกับเด็กน้อยแต่เป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับว่าสัญญาณเสียงโอเคไหม สัญญาณภาพโอเคไหมนะครับ ตื้อ มีคำถามเดี๋ยวผมขออนุญาตดูตัวเองในมือถือก่อนนะว่าว่าสภาพมันจะเป็นยังไง วันไลฟ์ไลฟ์แล้วดูตัวเองสภาพจะเป็นยังไง ปื๊บปื๊บไม่เห็นมีเลย อยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋ออยู่ตรงนี้โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งสิบเจ็ดท่าน เออ เออเสียงมาแล้วขอบคุณมาก <laughs> อ่าในมือถือผมใช้งานได้นะ ของท่านผู้ชมน่าจะ คล้ายๆกันนะขออีกสักสองสามท่านละกันสองสามท่านใครสัญญาณใช้งานได้ตอบมาเลย นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับคุณเจ้านาย เอ็กซ์ สอง นะฮะภาพเสียงโอเคหมดขอบพระคุณครับที่คอมเมนต์กันเข้ามาขออีกสักหนึ่งท่าน นะครับอีกสักหนึ่งท่านถ้าชัดเจนดีเดี๋ยวขออนุญาตลาตรงนี้ไม่รบกวนเวลาทำงานทุกท่านแล้วนะครับอีกสักหนึ่งท่านละกันนะครับเสียงโอเคไหมภาพเสียงโอเคหมดเลยครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับคุณ สวัสดีครับคุณคัมพีร์สวัสดีครับพี่คัมพีร์นะที่ร้านไม่มีส่งรถต่างจังหวัดมีครับจริงๆมีแต่มีค่าใช้จ่ายนะบอกก่อนส่งฟรีเฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะส่งต่างจังหวัดมีค่าใช้จ่ายนะเพราะว่าต้องจ้างรถสไลด์ไปส่งเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงคืนนี้เดี๋ยวอธิบายแบบเต็มรูปแบบเลยละกัน ฮัลโหล ร้อยห้าสองเอาครับผมร้อยห้าสองบาทเอา อ่าไม่มีก็เท่านั้นแหละเบิกเท่านั้นโอเคขอบคุณครับ โอเคอีกสักหนึ่งท่านไหมสวัสดีครับคุณเจ้านายสวัสดีคุณคัมพีร์ขอบพระคุณที่ร่วมทดสอบคุณคัมพีร์ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ พี่คัมพีร์ได้ยินเสียงและภาพชัดเจนไหมครับลื่นไหลไหมกระตุกไหม กระตุกไหมครับเสียงชัดเจนไหมครับ ถ้าเสียงโอเคก็จะได้ ใช้ชุดนี้เลยนะครับ มีท่านไหนอยากจะร่วมทดสอบอีกไหมครับหรืออยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์มาได้เลยผมจะแคปหน้าจอเก็บไว้นะครับเดี๋ยวคืนนี้มาตอบให้นะ อ่าชัดเจนไหมครับได้ยินเสียงชัดไหมครับสวัสดีท่านผู้ชมทั้งยี่สิบท่านนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตทดสอบระบบเสียงและภาพนะคืนนี้สามทุ่มถึงห้าทุ่มนะ จะออกอากาศ LIVE สดตอบทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับรถมือสองนะครับถ้าหากได้ยินเสียงผมชัดเจนช่วยพิมพ์มาบอกหน่อยถ้าได้ถ้าไม่ได้ยินหรือไม่ค่อยได้ยินหรือไม่ชัดก็พิมพ์มาบอกหน่อยขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าทุกอย่างโอเคคืนนี้พบกันนะสามทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับใครมีคำถามอะไรพิมพ์พิมพ์มาเลยฮะเดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ปาเจโร่หมดราคาปาเจโร่ตอนนี้หมดแล้วครับสวัสดีครับคุณอัครพลปาเจโร่ตอนนี้หมดทุกรุ่นทุกโฉมนะครับขายหมดแล้วตอนนี้จะมี มิว เอ็กซ์ มาใหม่นะยังล้างไม่เสร็จนะฮะเดี๋ยวเตรียมตัวพบกับรีวิวได้เร็วๆนี้ Ford Everest ยังอยู่สีน้ำตาลสองพันสิบแปดยังอยู่นะครับ Fortuner มาใหม่เดี๋ยวเตรียมตัวพบกับรีวิวได้เร็วๆนี้ Fortuner สองพันสิบห้า นะ ถ้ามันแทรกภาพได้ผมก็จะแทรกขึ้นไปอาจจะต้องใช้ โอ บี เอส เดี๋ยววันนี้ไลฟ์ดิบๆผ่าน Youtube ไปก่อนละกันนะพี่อัครพลได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ นะ พี่อัครพลครับได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับถ้าได้ยินเสียงตอบกลับหน่อยนะครับ อ่าท่านอื่นๆว่ายังไงบ้างครับถ้าถ้าไม่ได้ยินรีบพิมพ์บอกเลยนะครับมีท่านไหนไม่ได้ยินรีบพิมพ์บอกขออีกสักหนึ่งท่าน นะครับขออีกสักหนึ่งท่าน นะครับ มาจากจังหวัดไหนกันบ้างพิมพ์มาบอกได้เลยนะเดี๋ยวคืนนี้ของจริงนี่แค่ทดสอบนะครับขอบพระคุณท่านผู้ชมทั้งสิบสี่ท่านที่ร่วมทดสอบระบบกับเรานะครับ อ่าโอเคมีเรื่องดอกเบี้ยนะครับจากราชบุรีชัดเจนขอบคุณขอบคุณขอบพระคุณครับพี่อัครพลจากราชบุรีชัดเจนนะโอเคเดี๋ยวรบกวนเวลาทำงานของทุกท่านเพียงเท่านี้ละกันคืนนี้นะฮะสามทุ่ม นะฮะถึงห้าทุ่มถ้าท่านผู้ชมมีก็นั่งถึงห้าทุ่ม ถ้าถ้าถ้าไม่ค่อยมีก็อาจจะตอบเท่าที่ทุกท่านสงสัยเป็นการทดสอบแล้วก่อนละกันนะถ้า work เดี๋ยวก็พบกันทุกสัปดาห์ละกันนะขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับที่ร่วมทดสอบระบบกับเราเดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะครับสามทุ่มถึงห้าทุ่มตอบทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับรถมือสองเตรียมไว้ได้เลยนะ โอเคนะครับสวัสดีครับ